สนใจค่ะ หนึ่งชุดค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคำถามนะคะที่ถามมาในคอมเมนต์ของรุ่นรหัส เจ็ดสิบเก้า นะคะ รหัส เจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นดาวพระเสาร์นะคะ บวกกับดาวเกตนะคะ โดย เจ็ดสิบเก้า เนี่ยให้ความหมายในทางพลังงานของจักรวาลนะคะว่าการเงินหาง่ายฐานะมั่นคงนะคะ แล้วก็บวกพลังงานของเรื่องสุขภาพเข้าไปด้วยนะคะ คนที่จะบูชารุ่น เจ็ดสิบเก้า นี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยจะต้องท่องคำว่าสัมมาอะระหังนะคะ ให้ได้ทุกวันอย่างน้อย เจ็ดสิบเก้า ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการประจุพลังงานลงไปในเครื่องนะคะ เพราะว่าเครื่องสะสมบุญแต่ละเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องนะคะที่ได้รับประทานพรมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะมีกายสิทธิ์นะคะ ภาคผู้เลี้ยงในการรักษาเครื่องแต่ละเครื่องนะคะ และเมื่อเราเนี่ยประจุพลังงานบุญนะคะ หรือว่าเชื่อมกระแสบุญลงไปนะคะ เรื่อยๆ และเมื่อกำลังงานเราถึงนะคะ เวลาที่เราคิดสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นก็จะสำเร็จได้เป็นอัศจรรย์ค่ะ แต่ต้องเป็นตามกำลังบุญและบารมีของเรานะคะ โดยใช้เครื่องเนี่ยเป็นจุดในการเชื่อมพลังงานค่ะ พอเวลาที่เรากดเครื่องไปนะคะ ให้ใจเราเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลางกายค่ะ แต่ให้มือของเราเนี่ยกดไปนะคะ เหมือนเวลาที่เราเคยเห็นพระทิเบตนะคะ ที่ท่านนับลูกประคำนะคะ ก็คือกายเนี่ยอยู่กับตัวกดใช่ไหมคะ แต่ว่าจิตของเราเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลางกายค่ะ แล้วเมื่อเรากดทุกครั้งนะคะ ในมิติละเอียดเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแสงบุญขึ้นมาทุกครั้งค่ะ เมื่อเรากดต่อเนื่องกันนะคะ พอได้เลข เจ็ดสิบเก้า เนี่ย ตัวเครื่องกับตัวพลังงานที่เรากดเนี่ยจะมีการจูนนะคะ แล้วก็ทับทวีพลังงานเข้าไปค่ะ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะคะ เราอธิษฐานในเรื่องทรัพย์เนี่ย ทรัพย์ก็จะไหลมาเรื่อยๆอย่างง่ายๆนะคะ แต่ว่าจะได้ทรัพย์มากหรือว่าทรัพย์น้อยนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับฐานบารมีของแต่ละคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยสะสมฐานบารมีมาไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มการสร้างฐานบารมีในชาตินี้ได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยกด เจ็ดสิบเก้า ครั้งน้อยเกินไปนะคะ ก็อาจจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเก้า คูณสอง ก็ได้นะคะ ก็ลองไปคูณเลขดู หรือว่า เจ็ดสิบเก้า คูณสาม ก็ได้ ก็จะเป็นการคูณกำลังสองกำลังสามลงไปนะคะ แต่ว่าจิตต้องมีสมาธิด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดไอเดียในการคิดอะไรต่างๆได้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากสอบถามเกี่ยวกับวิธีการฝึกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จริงๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะมาบอกเคล็ดลับว่าฝึกอย่างไรแล้วก็ให้ได้ผลจริงนะคะ สามารถที่จะสัมผัสได้ในชาตินี้นะคะ ก็เป็นผลเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติของทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ